สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้รถ BYD Dolphin โดยที่เราไม่ต้องพกกุญแจเลยนะครับ ตอนนี้เรามีสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มี smart car ในรถ BYD นะครับเขาจะมีแอปมาให้ ตรงนี้จะเป็นแอป BYD เสร็จปุ๊บเข้าไปที่รถ ตอนนี้นะครับมันจะโชว์สถานะรถของเจ้า Dolphin คันนี้อยู่นะครับ เราก็เพียงแค่กดสตาร์ทรถได้เลยปุ๊บนี่นะครับ รถผมก็ทำการสตาร์ทแล้วครับ โดยที่ใช้แอป ทีเนี้ยต่อให้เราไปไหนบนจักรวาลใบนี้นะครับ เพียงแค่รถเรามีเน็ตและโทรศัพท์เรามีเน็ตนะครับ ก็จะสตาร์ทรถได้เลย ตรงนี้ก็สามารถปลดล็อกได้ด้วยนะครับปุ๊บปลดล็อกได้เลยครับ ในแอปนี้ดูสถานะรถ ดูสถานะประตูนะครับรถว่าปิดไหมแล้วสามารถสั่งปิดระยะไกลได้ด้วยนะครับ แล้วก็รถผมนะครับก็จะดูแรงดันลมยางได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเช็คศูนย์บริการได้ทั่วประเทศนะครับ ว่ามีตรงไหนบ้าง ก็จะโชว์แบบนี้เลย แล้วก็อย่างของผมเป็น Dolphin ตัว X10 นะครับ ก็จะสามารถสั่งเปิดแอร์ที่เบาะได้ แบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถดูสถานะรถเรานะครับ ว่าตอนนี้แบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สั่งเปิดไฟกระพริบได้นี่นะครับ แล้วก็สั่งเวลาเราไปจอดที่ห้างนะครับ ก็สั่งให้รถมันร้องได้ แต่นี้ผมขออนุญาตไม่กดนะครับ เดี๋ยวเพื่อนบ้านจะด่าเอา ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสมาร์ทโฟนและ smart car เท่ากับว่าผมมีแค่สมาร์ทโฟนเครื่องเดียวนะครับ ผมก็สามารถขับเจ้า Dolphin คันนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องพกกุญแจนะครับ แต่แนะนำเพื่อนๆครับว่าถ้าไปไหนก็ควรพกกุญแจไว้หน่อยครับเผื่อกรณีฉุกเฉินที่เน็ตมันหมดนะครับ อันนี้เป็นข้อควรระวัง ถ้ารถเน็ตหมด หรือโทรศัพท์เราไม่มีสัญญาณเน็ต ข้อควรระวังนี้ก็คือ อาจจะทำให้เชื่อมต่อรถไม่ได้นะครับ ระหว่างสมาร์ทโฟนกับ smart car